นี่นะฮะ โตโยต้าเขาเรียกอะไรนะ ฮี
ฮีโร่
โตโยต้าฮีโร่นะฮะ
อืม
ลงเครื่องเครื่องอะไรนะครับนี่เป็น
เจหนึ่งเจ
เครื่อง หนึ่ง เจ นะครับ นี่ติดแก๊สด้วยครับ นี่นะฮะ สภาพรถป่าเขา ตกแรงมากครับ ใช้งานได้ปกตินะฮะ นี่ภาพรถครับ
สนใจอยู่ที่ขายนะ
นี่ <laughs> นี่ถังแก๊สนะฮะ สภาพรถเขายังแข็งแรงมากครับตัวนี้
เป็นกลัวกู
ครับ
ไม่แข็งหรอกในคันนั้นไว้เคาะไม่ดังอย่างนี้หรอก
ใช่ครับ <laughs> ครับ ขอบคุณนะครับ ที่ให้
เนี่ยขนาดสีไอ้นั่นแล้วนั่น
ครับ นี่เดิมๆเลยนะ
อืม
ได้บอกขายไหมฮะ
ขายมีคนซื้อก็ขาย
ขายเท่าไหร่ครับเนี่ย เผื่อมีคนสนใจ
ไม่กี่หมื่นหรอก
เท่าไหร่ครับ ไม่กี่หมื่น
ลงการนี่ว่ากิจจะขายกี่หมื่น
สัก สามสี่หมื่นได้ไหม
สามสี่
ต้องถาม
ถ้าห้าหมื่นนะอยากจะขายนะ
ต้องถามคนขาย
นะ
ขายมาสักห้าหมื่นนะ
เพราะเครื่องอ่าถ้าเครื่องอย่างเดียวนี่ เครื่องวางมาห้าหมื่นนะ
ครับ ติด ถ้า ถ้ามีคนสนใจนี่ติดต่อได้เบอร์ไหนครับ
อืม เบอร์ ศูนย์แปดห้า
เดี๋ยวนะ ศูนย์แปดห้า
สามแปดแปด
สามแปดแปด
เก้าหนึ่งสองหนึ่ง
เก้าหนึ่งสองหนึ่ง นะครับ อ่า ป๋าชื่ออะไรนะครับ
วันวัน
ชื่อวันนะฮะ
วัน วันนอเขาเรียกวันนอ
ครับ ครับ ป๋าวัน ติดแล้วเนาะ
โทรมาฮะ
ครับ นี่นะฮะ
เครื่องอย่างเดียวห้าหมื่นแล้วซื้อมาวาง ค่าวางสองพัน
เขาวางเครื่องสองพันนะฮะ ซื้อเครื่องมาห้าหมื่น
ไอ้ตัวนี้มันจะไปหาเลยสีสยามเหลือตัวสุดท้าย
สภาพยังดีฮะ อันนี้ อันนี้เยิ้มแค่ประเก็นฝาอย่างเดียวเปลี่ยนก็จบ
ไหน ไม่ไม่เป็นไร
ครับ ไม่เป็นไรไง
เนี่ยมันอย่างเงี้ยของมันอยู่อย่างเงี้ย
ฮะ
ลงติดดูได้
อ่า เขาจะโชว์ จะโชว์การสตาร์ทละ นี่หม้อต้ม ระบบมิกเซอร์ฮะ นี่ทีเดียวติดครับ ทีเดียวติดเลยฮะ
นะนิ่งนิ่งนะ
ใครสนใจโทรมาได้ครับ ห้าหมื่นเอง นะ ไปขี่ไปไร่ไปนาได้สบายเลย เครื่องนิ่มมากเลย
เครื่องนอก เนี่ยสีสยามวางให้
ครับ
และไอ้ฮีโร่นำทาง ทะลุ
ปกติป๋าอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
<laughs> เครื่อง นะ
อยู่ที่ไหนฮะ
บ้านผมอ่ะ
ครับ
นี่อยู่ที่จอกเนี่ย
อ๋อ บ้านเขาอยู่หนองจอกนะฮะ หนองจอก มีแอร์ป่ะครับ แอร์
แอร์สายพานเราออกไป
อ๋อ แอร์ แอร์ยกเลิกนะ
แอร์ใช้ได้แต่ซื้อสายพานมาใส่แค่นั้น
ครับ แค่ไม่ได้ใส่สายพานอย่างเดียวนะ ครับ แอร์ไม่ได้ใส่สายพานอย่างเดียว เครื่องนิ่มมากนะ เงียบเลย เงียบกริบเลยนะฮะ ใครสนใจ
ติดเครื่องแล้วมันพวกยังไปบนมันยังถาม ไม่ติดเครื่องเนี่ยผมติดแล้วติดพรขึ้นมาเฮ้ยเดินมาดู
เครื่องนิ่ม
แต่มันยีสูเนี่ยดังก็แกะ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 ไม่ดังไม่ดัง แค่สมโพธิ
เนี่ยสภาพรถฮะ มีแคปด้วยครับ
แต่รู้จักนั่นโทษ เพราะตอนนั้นเรียนถึงจอบด้วยกัน
รถภาษีต่อปกตินะครับ ใช้งานปกติ ใช้งานทุกวันนะครับ
เห็นรถเก่าๆไอ้เหี้ยทำไมแซงไม่ขึ้นไปไหนได้ฮะ
<laughs>
เพราะรถเรามันเก่าต้องวางเครื่อง
เห็นรถมันเก่าจังไอ้เหี้ยที่ไหนได้เครื่องโอ้โห
ไม่จริงๆเราจะวางเครื่องเดิมอ่ะสองพันสี่มันไม่มี
ครับ
ไอ้เฮียเล็กก็บอกเอ้ยเอานี่วางไปเลยเจบอกได้บอกได้เดี๋ยววางให้เอาวางเลยไงก็ วางเสร็จเรียบร้อยมันเราห้ามต้องเอา
ครับ
โอเคอุ้ยไปไปไหนอ่ะ
จริงก็บอกต้องอีกสองพันนะห้าหมื่นสองอ่ะ บอกมันไม่มีแล้วเดี๋ยวมีแค่ห้าหมื่น
มันไม่มีแล้ว
กระบะแจ๋วเลยนะ
โอ้ยบาทรุ่นนี้ทน
กระบะไม่ต้องถามว่าผูกเปล่าไม่มีที่ผูก
ไม่มันมันเป็นเหล็กแบบมาจากนอกกันจากสมัยก่อนนะมันไม่มีผูกยาก
ครับ
ถ้ารุ่นนี้นะ ฮีโร่มันจะไม่มีแคป นอกจากรถนอกนี่รถนอกมันมีแคป
ฮะ อืม รถนอกนะฮะ
ถามบริษัทโตโยต้าบอกว่า ฮีโร่มีแคปไหมมันจะบอกไม่มีอ่ะ
ครับ รุ่นนี้มีแคปนะครับ
เพราะรถนี่ประกอบจากญี่ปุ่น
รุ่นนี้ผมยังไม่เกิดนะฮะ
โอ้ยัง
รุ่นนี้รุ่นเก่าครับ
วันนี้ซื้อมาก็ต้อง
อายุเท่าไรแล้วครับเนี่ย
สามสิบกว่าปีแล้วมั้ง
อายุเท่าไรแล้วฮะ
หกสิบกว่าหกสอง
ป๋าเองอะนะ อืม หกสิบสอง
ซื้อมาตอนนั้นอายุสามสิบแล้ว
ซื้อใหม่ๆเลยนะฮะ
ป้ายแดง
โอ้ ซื้อมาป้ายแดงเลยนะครับเนี่ย ป้ายแดงแล้วก็ใช้มา
ฮีโร่ในเมืองไทยแสนแปด
ครับ
เราไม่เอา
ซื้อสมัยนั้นเท่าไหร่ฮะ
ดู ซื้อตอนนั้นซื้อมาสองแสน
สองแสนเนาะ เงินสองแสนสมัยนั้นเนาะ
แพงกับรถในนี้
ประมาณสามสิบ สามสิบกว่าปีแล้ว
ไปจองเดือนหนึ่งได้
จองเดือนนึง
เนี่ยซื้อที่ศูนย์แปดริ้วเนี่ยแหละ
ดาวหรือว่าสดเลย
สด
สดเลยเนาะสองแสน
เพราะรถนำเข้าดาวไม่ได้
ครับ นี่รถนำเข้านะคลาสสิก
เข้าเนี่ย
นี่สีนี่คลาสสิกครับ
ถ้าทำเองนะ แถวเลยเนี่ยทำเองหมื่นกว่าบาทนั่น
ทำเองมันแบบนี้มันมันมัน
ไม่ต้องมีเครื่อง
รุ่นคลาสสิกครับ
เครื่อง
เนี่ยเครื่องนิ่มมากพัดลมทำงานปกติพัดลมหม้อน้ำ ครับโอเคนะครับจบคลิปเพียงแค่นี้อย่าลืมกด
แล้วส
ติดตามแปีมสตอรี่ด้วยนะครับขอบคุณครับนี่นะฮะ
ของเดิม
อ่าเขารู้จักกันหมดนะฮะ
เที่ยวเนี่ยช้าแล้ว
อีซูซุ
เอาจริง
ไม่ใช่อีซูครับฮีโน่ครับฮีโน่ห้าร้อยนะครับ
เอาแล้วนะ
เอฟ ซี เก้า เจ นะฮะ
เอาแล้วก็เอา
นี่วิ่งดินนะดูไฟครับไฟเต็มหลังคาเลยฮะ
เราก็
ขายคันละพัน
นี่กระจก
คันละแปดร้อยไม่ให้ นี่ เก้าร้อยมันยังไม่ให้ผมเลย บอกให้มาวิ่งด้วยมันยังไม่เอาเลย
ผ่านมา
นี่
ผ่านมาพอดีครับ
ไม่ เขาทำสัญญาเขาทำสัญญาอะไรนี่ไว้สี่ปี
ดูท่อครับ ท่อสแตนเลสครับ
แต่นั้นมาเอาไปต่อให้พันสองพันพันสี่
ไฟระยิบระยับเลยฮะ ท่อสแตนเลส